งานออนไลน์ที่มีชื่อว่า Subway ครับผมคือจริงๆแล้วอ่ะไองานเนี้ยมันเป็นเกมนะครับผมมันคือเกม Subway นะครับผมที่ทุกคนเล่นได้ฟรีๆอะครับผมแต่ถ้าว่าผมมาเจอในกลุ่มงานออนไลน์นะครับผมว่ามันเล่นแล้วมันสามารถหาเงินได้ด้วยนะครับผม500 เหรียญแลกได้15 บาท 1,000 เหรียญแลกได้30 บาท 2,000 เหรียญแลกได้45 บาทวิธีการเล่นเกมนะผมเก็บเหรียญในเกมแล้วก็ไปแลกเป็นเงินนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Cam BKK นะครับ <laughs> เสียงหมด <laughs> วันนี้นะครับผมก็เป็นอีกงานหนึ่งนะผมในโลกออนไลน์นะผมที่ผมเคยพูดไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำลงรายละเอียดลึกจริงจังนะผมว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรหรือว่าทำอะไรยังไงนะครับผมนั่นก็คืองานออนไลน์ที่มีชื่อว่า Subway ครับผม <laughs> แล้วคนงงว่างานออนไลน์ชื่อว่า Subway คือจริงๆแล้วอ่ะไองานเนี้ยมันเป็นเกมนะครับผมมันคือเกม Subway นะครับผมที่ทุกคนเล่นได้ฟรีๆอะครับผมแต่ถ้าว่าผมมาเจอในกลุ่มงานออนไลน์นะครับผมว่ามันเล่นแล้วมันสามารถหาเงินได้ด้วยนะครับผม 1,000 เหรียญเท่ากับ 10 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันสามารถหาเงินได้ ซึ่งผมเนี่ยเล่นมาโหโคตรนานแล้วนะผมตั้งแต่สมัย iPhone 3 iPhone 4 iPhone 5 นะครับผมสมัยนั้นนะ Subway อ่ะซึ่งผมไม่เห็นว่ามันจะหาเงินได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างาน Subway อ่ะในกลุ่มออนไลน์ตอนเนี้ยเล่นเกม Subway แล้วได้เงินมันได้ยังไงนะครับผมก็สงสัยเหมือนกันโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาไขข้อสงสัยตรงนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cam BKK ให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมเรามาอยู่ในกลุ่มงานออนไลน์สักกลุ่มหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมาหากันผมเห็นเยอะมากนะผมไอเกม Subway เนี่ยว่ามันมีโพสไว้เยอะมากๆนะผมถ้ากลุ่มนี้ไม่มีก็เดี๋ยวกลุ่มถัดไปเลยครับผมโอเคกลุ่มนี้ยังไม่เจอนะมากลุ่มถัดไปเลยครับไวๆเลยผมคิดว่าน่าจะเจออยู่นะงาน Subway นี่ครับผมเจอแล้วเจอแล้วนักเรียนก็ทำได้ใครก็ทำได้เล่นเกมอยู่บ้านได้ตังค์30 ถึง 100เอาไหม เอาไหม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  เอามาดูต่อนะครับผมงานนี้ได้เงินจริงจ้าไม่ต้องเติมเงินเข้าเกมนะครับผมเอาเหรียญในเกมมาแลกเงินจริงก็มีใครสนใจเล่นเกมได้ตังค์จริงบ้างคะเบิกได้ตลอดโอนรายวันโอนสดจ่ายจริงจ่ายแน่นจ่ายหนักแน่นอนค่ะสนใจปักหมุดเลยโกงเชิญป้ายหน้าจ่ายจริงมาทางนี้เลยจ้า <laughs> สนใจปักหมุดเลยจ้า มาครับมาดูรูปกันก่อนเกม Subway นะผมเกมนี้มีค่าสมัครค่าสอนค่าดูแลอยู่ที่30นะครับผม30 บาทโอเคเดี๋ยวผมจะลองดูแค่30 บาทน่าจะไม่เป็นอะไรนะผมจ่ายครั้งเดียวไม่มีค่าบำรุงทำได้ตลอดชีพไม่มีโกงนะผมอยากรู้รายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมนะคะวิธีการเล่นเก็บเหรียญให้ด้านตาม rate ที่ต้องการถอนและแคปไว้แจ้งถอนที่ไลน์ส่วนตัวของแอดมินได้เลยนะครับผมเมื่อสมัครเสร็จแล้วสอบถามก่อนเข้าทำงานได้ค่ะส่งขั้นตอนการถอนรายละเอียดการทำงานและดึงเข้ากลุ่มแล้วกวนอ่านทุกข้อความด้วยนะครับสมัครแล้วไม่มีคืนค่าสมัครทุกกรณีนะคะอ่ะโอเคครับผมสมัครแล้วคือสมัครเลยนะผมแอดมินเกมซอฟต์แวร์มาครับผมเกมก็คือเนี่ยครับ Subway เอาเหรียญ coin ตรงนี้มาแลกเอามาแลกตาต่อตานะครับผมก็คือ1เกมเนี่ยเราเล่นได้กี่เหรียญเราถึงจะเอามาแลกนะผมแคปและเอามาแลกนะงดสะสมหรือรวมเหรียญก็คือ สกอร์รวมที่เรารวมเหรียญมาอย่างเงี้ยไม่สามารถเอามาแลกได้นะครับผมอ่ะมีอะไรอีกไหมอ่ะ500 เหรียญแลกได้ 15 บาท 1,000 เหรียญแลกได้ 30 บาท 2,000 เหรียญแลกได้ 45 บาทโหทุกคนผมไม่รู้ว่าต่อหนึ่งเกม 500 เหรียญเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่นะยิ่งเล่นเยอะยิ่งได้เยอะถูกไหมถ้าเล่นแบบ 500 เหรียญไปบ่อยๆบ่อยๆอย่างเงี้ยโหทุกคน น่าลองน่าลองนะเรามาติดต่อสอบถามเขาดูกันนะครับผมสนใจครับต้องทำยังไงบ้างครับ เขาบอกให้ทักไปเลยนะสวัสดีครับสนใจเล่นเกม Subway ได้เงินครับเดี๋ยวเรามารอดูเขาตอบกันนะครับเขาจะตอบเราตอนไหนนะ
A few moments later.
นี่คือรอเขาตอบงาน Subway นี่คือรอนานมากนั่นแหละครับผมไม่รู้เขาจะตอบกี่โมงนะผมเดี๋ยวรอมันรอดูกันว่าเขาจะตอบเราตอนไหนแล้วมันจะเป็นงานยังไงนะครับโอเคครับทุกคนเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์แบบแย่มากๆนะผมพูดจนไปจนจบคลิปแล้วแหละแต่ผมว่าผมลืมเปิดไมค์โอ้โห คือพูดไปเยอะพูดแทบจะหมดแล้วครับผมแต่ลืมเปิดไมค์โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมคือตอนนี้นะครับผมมีคนเขาตอบคอมเมนต์ผมมาแล้วผมบอกว่าทักแชทค่ะในโพสต์ที่ผมปักไปนะผมแล้วผมก็ได้ทำการทักไปหาเขาแล้วผมว่าสวัสดีครับสวัสดีครับเล่นเกม Subway ได้เงินครับผมต้องทำยังไงบ้างเขาก็ส่งรูปนี้มานะครับผมเล่นเกม Subway Surf กลุ่มเกม Admin B นะผมค่าสมัคร30 บาทโอนค่าสมัครเข้าบัญชี โอเคจ่ายครั้งเดียวไม่มีเก็บเพิ่มไม่มีค่าบำรุงนะครับผมต่อมาก็เป็นรูปวิธีการเล่นต่างๆที่ผมได้ให้แนบไว้ในต้นคลิปแรกนะครับผมต่อมาเขาก็ถามว่าสนใจไหมคะผมก็บอกสนใจครับถ้าสนใจพร้อมโอนเลยไหมคะผมก็บอกพร้อมเลยครับผมต้องทำยังไงบ้างครับถ้าโอนเขาก็ส่งเลขบัญชีมานะครับผมปั๊บผมก็โอนไปเลยครับผม30 บาทผมบอกโอนเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วเขาก็ให้เข้ามาที่ไลน์ของเขานะครับผมก็ add ไลน์มาทักไปเรียบร้อยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่ไลน์นะครับโอเคครับผมเราเข้ามาอยู่กันในไลน์แล้วนะผมก็ทักไปสวัสดีครับที่โอนเงินค่าสมัครเกม Subway ไปครับผมเขาบอกค่ะรบกวนอ่านด้วยนะคะเขาก็ส่งข้อมูลมาครับผมว่าแอดมินแจ้งถอน ID ไลน์นี้นะครับผมแอดมินฟ้าผู้ช่วยอันนี้นะครับผมแจ้งถอนถูกต้องคนสำหรับคนที่ไม่มีลูกทีมนะผมเขาต้องแจ้งว่าแจ้งถอนค่าชื่อบัญชี wallet ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเรียก wallet ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเหรียญในเกมเท่าไหร่แล้วค่าเกม5 บาทลูกทีมไม่มีนะครับผมวิธีการเล่นเกมนะผมเก็บเหรียญในเกมแล้วก็ไปแลกเป็นเงินนะครับผมคือเวลาแจ้งถอนนะครับผมสำหรับคนที่มีลูกทีมก็คือ6โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเลยนะสำหรับคนที่มีลูกทีมก็คือ5โมงเย็นถึง5โมงเย็น10 นาทีมีแค่เวลาแค่10 นาทีเองนะครับผมถ้าแจ้งถอนผิดหรือก่อนเวลาก็คือตัดสิทธิ์เลยนะครับผม โหดมากๆเวลาทำการแอดมินนะครับผม2ทุ่มถึง4ทุ่มนะผมมีอะไรสงสัยให้ถามแม่ทีมเป็นอันดับแรกงดเล่นงดทักซ้ำนะครับผมเพราะแอดมินมีงานและเลี้ยงลูกตารางแลกเงินนะครับผมก็ที่เคยเห็นกันไปแล้วนะผมนี่ครับตารางแลกเงินสำหรับคนไม่มีลูกทีมนะ 2,000 เหรียญแลกได้5 บาทนะครับผมไม่ใช่500 เหรียญแลกได้15 บาทไม่ใช่นะครับผมสำหรับ10 คนแรกที่แจ้งถอนถูกต้องใครมีลูกทีมห้ามแจ้งถอนใครที่แจ้งถอนก่อนเวลาและไม่ถูกต้องตัดสิทธิ์ทุกกรณีประมาณนี้ครับผมแล้วก็เลขบัญชีอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็เข้าไลน์กลุ่มไปครับผมให้ไปนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วเขาบอกว่าให้ส่งรูปนี้ไปนะครับผมถามว่าสนใจไหมเอ่ยอะไรอย่างนี้เหมือนเขาหลอนๆหน่อยครับผม <laughs> หลอนๆหน่อยว่าเหมือนผมยังไม่ได้โอนตังอะไรอย่างเงี้ยถ้าสนบอกว่าพร้อมโอนไหมอะไรเนี่ยผมโอนไปแล้วค่ะรู้แล้วอะไร <laughs> มาต่อครับผมคือวิธีหาลูกทีมนะผมก็คือเขาให้เรา copy พวกนี้ครับผมลงไปในหน้าเฟซของเราหรือกลุ่มต่างๆนะครับผมเนี่ยผมเขาบอกว่าเอานี้ไปโพสในเฟซได้นะคะถ้ามีคนสนใจจะสมัครให้เขาโอนเข้าบัญชีนี้บัญชีที่ผมโอนไปครั้งแรกไม่ใช่บัญชีของเรานะคือเราสมัครเข้าไปแล้วยังไม่ใช่บัญชีของเราเนี่ยเป็นบัญชีของคนนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็มีส่งหลักฐานต่างๆมานะครับผมว่าเนี่ยเหมือนเอาไปเป็นหลักฐานโชว์คนอื่นนะครับผมว่าจ่ายจริงจ่ายจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคำเตือนเนี่ยมีหลักฐานมาอีกแล้วเห็นไหมครับผมแล้วก็มาบอกอีกทีนึงนะครับว่าอันนี้คือต้องหาลูกทีมนะคะต้องหาลูกทีมนะทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังกันเลยนะครับผม สำหรับเกม Subway สรุปแล้วมันได้เงินไหมส่วนตัวผมคิดว่าได้เงินนะผมถ้าเราเข้าไปทำแต่ว่ามันคือแชร์ลูกโซ่ครับผมทุกคนมันคือการหลอกลวงชนิดหนึ่งนะครับผมคุณหลอกคนอื่นอย่างเงี้ยโอนเงินไป30 บาทซึ่งการให้ของคุณกลับมาเนี่ยคือต้องไปหาลูกทีมเพื่อมาจ่ายตังค์30 บาทอีกครับผมซึ่งต่อกันเป็นทอดๆถูกไหมหาคนนี้หาไปเรื่อยๆหาแตกยอดออกมาหามาเรื่อยๆหา30 บาทเพื่อให้คนที่อยู่บนยอดคนเดียวทุกคนคิดดูคือแบบมันน่าเกลียดมากนะครับผมไม่โอเคนะครับผมสำหรับผมไม่โอเคนะยังไงก็ฝากเพื่อนๆเตือนๆกันไปด้วยถ้าเจอคลิปนี้หรืองานออนไลน์ในรูปแบบนี้นะครับผมก็คือเอาตัวเกมหนึ่งหรือวิธีการหนึ่งเนี่ยมาเป็นตัวกลางในการให้เงินนะครับผมแล้วก็ต้องมีจ่ายเงินลงทุนไปด้วยนะครับผมอันนี้มันยังดีนะลงทุนแค่30 บาทนะครับผมไม่ใช่หลักร้อยหลักพันขึ้นไปมันก็ยังพอไหวที่ผมจะมาทำคลิปเปิดเผยว่ามันทำงานยังไงได้บ้างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมใครอยากจะเข้ามาทำตัดสินใจกันดูดีๆก่อนนะครับผมคุณคิดว่าคุณจะหาลูกทีมเพื่อไปให้คนข้างบนนั้นจริงๆเหรอครับเขาไม่ได้โอนเข้าบัญชีคุณนะเขาโอนเข้าบัญชีอีกคนนึงนะถ้าคุณหาลูกทีมมาได้ซึ่งมันเป็นการหลอกลวงคนไปเรื่อยๆครับผมเกม Subway พวกนี้มันเล่นฟรีครับผมมันไม่จำเป็นจะต้องมาได้เงินอยู่แล้วนะครับผมมันเป็นธุรกิจไม่ใช่สีเทาผมว่าสีดำไปเลยดีกว่านะครับผม หลอกลวงคนอื่นนะครับผมแล้วก็ยังไม่มีใครตามจับหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมธุรกิจเครือข่ายแชร์ลูกโซ่พวกนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับผมจะได้ไปตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพพวกนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ